ไม่เราทำใหม่ได้ปะ
ไม่ได้
<laughs> แต่จริงๆแล้วอะเซนไม่จำเป็นต้องเล่นเกมนี้เว้ยเพราะเซนไม่ได้เป็นหนี้อะไรขนาดนั้นเข้าใจปะ
พี่ขอเล่นอีกครั้งได้ไหมแก้ตัว
มันมีคนพูด
ขอครั้งเดียวขอครั้งเดียว
มันมีคนเคยพูดอย่างนี้หรอ
พี่ขอครั้งเดียวจริงๆขอร้องขอร้องอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ ขอร้องใคร
ขอเล่นครั้ง
ไม่ได้
และตอนนี้นะครับเราสองคนก็เป็นผู้เล่นที่
แพ้ค่ะ
แพ้ใช่ครับ
ตายไปแล้วแต่ว่าเราจะเกิดใหม่ใช่ปะ
เราต้องมาทำ challenge นี้อีกครั้งหนึ่งเว้ย
โอเคเราจะมาแข่งกันคนแพ้กับคนแพ้จะมาแข่งกัน
โอเคผมผู้เล่นหมายเลข29ครับ FJ ต้นครับ
FJ Zen ค่ะผู้เล่นหมายเลข1045ค่ะรัก Flex มากเลยค่ะเซนชอบความมั่นใจของพี่ต้นนะถ้าได้ดูตอนพี่ต้นแพ้ก็จะรู้ว่าแบบมันน่าอับอายมากแค่ไหนนะคะเซนจะไม่พูดนะเดี๋ยวรอดูเซน
เลือก
ว่าจะชนะหรือแพ้เซนเลือกอันนี้ได้ไหมคะ
ได้หลังจากที่เราเคยแกะมาแล้วรอบนึงอ่ะ
อ่า
เราต้องรู้แล้วว่า จุดอ่อนของเรามันอยู่ตรงไหนเว้ย
พูดเยอะขนาดนี้ต้องทำได้นะเว้ยพี่ต้น
เดี๋ยวค่อยดู
อ๋อมันคือรูปดาวเหมือนกันเหรออ๋อเพื่อความเท่าเทียมเหรอ
โอ้ทำไมเหมือนกันเลยอ่ะ
อ๋อ
คือบอกเลยนะครับว่าไม่ว่ารูปอะไรเนี่ยมันก็ มีค่าเท่ากันเว้ย
มา
เราลองทำแบบว่านไหมอะลองเอามันโยนลงพื้นอะแล้วมันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเนาะแบบว่านอะโยนลงพื้นแล้วมันก็ออกมาเป็นต้นคริสต์มาสเลยอะ
อย่างนี้เหรอ คิดว่าเราจะดวงดีแบบว่านเปล่าวะเซน
พี่ต้นลองทำดิ ต้นลองทำ
เฮ้ย มันยังไง มันยังไง
เราได้สูญเสีย FJ ต้นเป็นครั้งที่2แล้วนะคะ
ไม่อันนี้เราแกะได้แล้ว
เฮ้ยแล้วระหว่างนี้เซนเริ่มเลยได้ปะ
เริ่มเลยเริ่มเลยพี่แซมก็เริ่มไปเลยไหนปลอมแปลงไหมเนี่ย
ได้ ไม่ปลอมแปลงเอกสารเด็ดขาด
อ่ะลอง
ของพี่ต้นคือแพ้แล้วถูกปะ
ยัง
บ้าเมื่อกี้มันหักไปแล้วพี่ต้นพี่ต้นต้องรู้แพ้รู้ชนะนะเว้ย
ซึ่งต้นน่ะบอกเลยว่าต้นมีเทคนิคในการที่จะทำให้มันดีแน่นอนเว้ย เราเน้นทางลัดเว้ยขอโทษ
คือตรงที่มันเป็นแบบ ตรงแหลมๆอ่ะมันเป็นจุดเสี่ยงมากๆเลยเว้ย เราต้องแบบประณีตมากอ่ะ
คือพี่ไม่มีนี่ไงไม้จิ้มฟันไง
กับของอ่ะ
พี่ไม่มีไงพี่เลยเอานี่ไงครับ
มี <laughs>
เอาไม้จิ้มฟันผมไป ผมไม่มีผมต้องใช้มือหักแล้วตัวเองจิ้มใหญ่เลย
Oh my god อ๋อมันยากอ่ะ
ตอนนี้ FJ Zen ก็ได้จากเราไปแล้วครับ
ทำไมพี่ต้นไม่ตายวะเมื่อกี้เหมือนตายแล้วพี่ต้นอย่ามาโกงได้ปะ
เมื่อกี้จ่ายไม่ให้หรอ
งั้นตอนนี้เราเปลี่ยนไว้เซน
เซนว่าเราไม่เก่งอันนี้แต่คือเราเก่งอย่างอื่น
เราเปลี่ยนทำเป็นวงกลมกันเริ่มแข่งกัน
ใช่ เปลี่ยนกติกาเองก็ได้เหรอ พี่ต้นไปอาบน้ำไป
คือกูเลอะเทอะมากกู
เลอะ ให้ทำ
ภาพช้า
มีภาพช้าป่ะครับ
10อันพี่ต้น
ภาพช้ามา
หกเลอะเทอะไปหมดแล้วเซนจะฟ้องพี่อ้อม
แม่ง
เห็น FJ นะคะของ Flex นะคะทำกันนะคะ บางคนก็แตกบ้างบางคนก็สำเร็จบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูสิคะว่าดิฉันจะทำสำเร็จไหมจะสู้ลูกๆของดิฉันได้ไหมนะคะ ลายกระดิ่งจริงๆเนี่ยไอ้
อันนี้
Squid Game มันก็คือว่าเขาเป็นกิจกรรมที่เด็กเล่นตอนเด็กใช่ป่ะเราก็ไม่เคยไงเราก็ต้องค่อยๆไง นี่ไงเดี๋ยวก่อนสิใช่ไหมมันต้องใจเย็นๆอ่ะเป็นคนใจร้อนด้วยอ่ะอันนี้ได้หมดแล้วล่ะมันก็ต้องมีเทคนิควิธีกันไปนิดนึง ผมก็เสยไม่ได้นะเพราะว่ามือเหนียวหนึบหนับ
นะคะถ่ายร
รอดตายูไม่ถึง5นาทีนะคะ
ป ใช่
โอ้โหอย่างยาก
ลายนี้ยากสุดต้นคริส
ต่อไป ต้นจิงเกอร์เบลคริสต์มาสนะคะ เราต้องรอดแต่เราจะเริ่มตรงไหนต่อก่อนดี
โอเคเริ่ม
โหอันนี้ยากเว้ยเฮ้ย อมเหรอเฟิร์นมันทำยังไงนะ
เฟิร์นอมไม้จิ้มฟันอะให้มันแบบเปียกๆอะ
ให้มันเปียก แล้วน้ำตาลมันจะละลายฮะ
เนี่ยตรงนี้มันแข็ง มันไม่ไป นาทีเดียวมันจะไปทำได้ไงเนี่ย นางด้านหนึ่งมันไม่มีทางนาทีเดียวอะ เราตายก่อนแน่ๆ
อีก 27 วิ นี่ไงอีก8 วิแล้ว
8 วิ
นี่ไง
เฮ้ย
เร็วเดี๋ยวเราโกงเวลา
อุ้ยได้แล้ว เสร็จแล้วค่ะเฮ้ยได้ทันด้วย
1 วิสุดท้าย
1 วิสุดท้าย
เสร็จแล้ว2 อัน 2 อัน อันนั้นแน่เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ สำเร็จแล้วค่ะนี่ดิฉันไม่ตายแล้วดิฉันจะเป็นผู้รอด เข้าไปได้เงินรางวัลใน Squid Game
Challenge นี้ FJ นะติดงานไม่ได้ไปแข่งนะครับ บอกเลยว่าถ้าได้ไปแข่งเนี่ยไม่มีพลาดแน่นอนนะครับ ดูแต่ละคนแล้วโอ้โหสงสารนะฮะฝีมืองั้นๆนะครับ เจอกัน challenge หน้าดีกว่าครับ